พี่ฟ้ามีกระดาษทิชชู่ไหม โอ้ใครมีกระดาษทิชชู่
ค่ะ คุณครูเตรียมบัณฑิตพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ จะเริ่ม อ่านชื่อน้องๆแล้วนะคะ ค่ะ ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรเตรียมความพร้อมในระดับก่อนวัยเรียนรุ่นที่ แปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายนามดังนี้ค่ะ ลำดับที่หนึ่ง เด็กชายพัชรพล ด้วงวงศ์
<laughs> ยิ้มเลย
ลำดับที่สอง เด็กชายสุทัศน์ พันจุน
เออ งั้นกดกดให้คนแรกกับคนสุดท้าย
มองกล้องหน่อยครับเอ้ยเก่งมาก
<laughs> รับเลยรับ
รับบัตรลูกรับก่อนรับเร็ว
รับ
มองกล้องหน่อยวินมองกล้องหน่อย
<laughs> สองมือเท่ากับสองนิ้ว จับสองมือ
ไม่รู้หรอกเด็ก
ลำดับที่สาม เด็กชายสุภกร เวชภูมิ
อ่า
สองสาม
<laughs> สองมือเท่ากับสองนิ้ว <laughs>
ลำดับที่สี่ เด็กชายพุทธิพงษ์ งามถิ่น
นู่นนู่นนู่น
ครับ
มองกล้องหน่อยเร็วหนึ่งสอ้งสามหนึ่งสอง
อ่ะยิ ม
โอเคค่ะ
ลำดับที่ห้า เด็กชายสมชาย บุญยง
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ลำดับที่หก เด็กชายสุภคิน สายเสนา
แล้วบุญถ่ายกันภาพไปด้วยนะแบตจะหมดแล้ว มองกล้องเลย มองกล้องหน่อยค่ะ
จับจับเลย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะอุ้ยไปแล้ว ไปแล้ว
แบตหมด
ยังอยู่เต็มตัว
ลำดับที่เจ็ด เด็กชายพุทธิพัฒน์ พนาวาส
ผู้ฟัง
พี่ว่าพี่กลางพี่กัน มองกล้องนะครับมองกล้องนะหนึ่งสองสาม
เรียบร้อยครับ
เก่งมาก
ลำดับที่แปด เด็กชายธนากร ท่าเรือรัก
อ่า
ฮะ
อ่ะ
หันหลังให้กล้องดูไปรุ่น หันมาทางนี้เร็วคนรอ เอาไม่เอา ไม่เอาแล้ว
เด็กน้อยไม่รู้เรื่อง
ไม่วันนี้มันร้อนตั้งแต่
ลำดับที่เก้า เด็กชายนันทิพัฒน์ พุ่มเจริญ
มองกล้องนะลูก ครับผม
ลำดับที่สิบ เด็กชายธีรวัฒน์ เดชขจร
มองกล้องนะลูก มองกล้องนะครับ
อ่ะ อ่ะ มันให้ไปเลย
มองกล้องลูก ขอบคุณครับ
เออเอาถ่ายถ่ายถ่ายกูไม่อยู่แล้ว
เอามองกล้อง ได้แล้วครับ
โอเคค่ะ
ลำดับที่ สิบเอ็ด เด็กหญิงณัฐนิชา สิริ
คนเก่ง
นาเดียยิ้มหน่อย
นาเดียยิ้มหวานๆเก่งมาก
ลำดับที่ สิบสอง เด็กหญิงวริษฐา พุ่มเจริญ
มองกล้องนะลูก มองกล้องหน่อยหนึ่งสองสาม เก่งมาก
ลำดับที่ สิบสาม เด็กหญิงวรพร แสนสุข
อุ้ย รีบรีบงานเร็วงานเร็ว หนึ่งสอง มองกล้องหน่อยหนึ่งสองสามยิ้มหวานๆโลกหนึ่งสอง
<laughs> ได้นะ
เก่งอ่ะ
ลำดับที่ สิบสี่ เด็กหญิงวรัชยา ชวกุล
มองกล้องนะลูกหนึ่งสองสาม
ลำดับที่ สิบห้า เด็กหญิงณัฐธิดา ด้วงหมี
มองกล้องหน่อยหนึ่งสอง
<laughs>
หนูจับด้วยหนูจับอ่าหนึ่งสองสาม
เออ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ลำดับที่สิบหกเด็กหญิงภูริณัฐ
หมดแล้วเราไม่ว่าพี่แต่ง
ศรีสมบูรณ์
โอ้ มองกล้องหน่อย
เนี่ย
หนึ่งสองสาม โอเคครับ หนึ่งสอง
อาจจะให้จับ เอาลูกจับ
ได้แล้วครับ ฮะพูดอะไร
ไปทางนู้นแล้ว
ลำดับที่ สิบเจ็ด เด็กหญิงบุญนิสา บุตรสุวอ
มองกล้องหน่อยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เก่งมาก
ลำดับที่สิบแปด เด็กหญิงญาณิสา สุขเพลินจิต
สิบแปดสิบแปดนะ มองกล้องนะหนึ่งสองสาม
หันมายิ้มหน่อยค่ะ ยิ
หน้ึ่งสองสาม
ม
จ้า
อะไร
เก่งมาก
ลำดับที่สิบเก้า เด็กชายณรงค์ฤทธิ์ แก้วจินดา
หายให้มันมาน้ำกุ้มแล้ว
น้ำกุ้มแล้วน้ำกุ้มแล้ว มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามยิ้มหน่อยค่ะ
ยิ้ม
เก่งมาก
ลำดับที่ยี่สิบ เด็กหญิงสิทธนันท์ อัครส
อ่า
มองกล้องหน่อยลูก
มองกล้องหน่อยแล้วหนึ่งสองสาม ยิ้มหวานหวานหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ลำดับที่ยี่สิบเอ็ด เด็กชายธนากร สุนทโรทก
มองกล้องหน่อยลูกหนึ่งสองสาม
มองกล้องนะ
โอเคค่ะ
ลำดับที่ยี่สิบสอง เด็กหญิงนิชา ป้อมพฤกษ์
อ่ะมาทางนี้หน่อยลูก มองกล้องหน่อยค่ะหนึ่งสองสาม
ยิ้มหวานนะหนึ่ง
ยิ้ม
ลำดับที่ยี่สิบสาม เด็กหญิงทันชนก บุญเถื่อน
เมื่อกี้เห็นยืนป้ายอยู่ ยังไม่จบมั้ง มองกล้องลูก
หนึ่งสองสาม
ยิ้มหน่อยค่ะ
ยิ้มหวานๆนะ
<laughs> สะอื้นเลย
หน้าไม่เอาอะไรแล้วหน้าแบบไม่เอา
ลำดับที่ยี่สิบสี่ เด็กหญิงมณีรัตน์ ทรัพย์สาธร
นี่เช็ดขี้มูกไปที
ลุ้นนะ
อีกทีนึงอีกข้างนึงเออ
มองกล้อง
มองกล้องนะ
มอง
หนึ่งสอง
ยิ้มหน่อยค่ะหนึ่งสอง
ยิ้ม
สาม
สาม
ยิ้ม
อ่ะหนึ่งสองสาม
ลำดับที่ ยี่สิบห้า เด็กชายณัฐวัฒน์ คุ้มครอง
มองกล้องโลกหนึ่งสองสามยิ้มหวานหนึ่งสองสาม
ลำดับที่ ยี่สิบหก เด็กชายรัชชานนท์ สว่างจันทร์
อ้าว
อ้าวไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้ว
ปิดตา
หนึ่งสองสาม
อ่า
อ่ะ
อย่าล้มอย่าล้ม
อุ๊ยอุ๊ย ไอ้น้องคนนั้นนะที่นั่งข้างพี่พลอยเมื่อกี้มันเอาไว้นี่ฟาดพื้น
เนาะ โอ้
ไม่เอาแล้ว
โอ้
และลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด เด็กชายอานนท์ วงศ์สิริ
ตบมือค่ะ เอ๊ะหันมาทางนี้เร็วหันมาทางนี้เร็วหันมาทางนี้ยิ้มหวานหวาน
อ่า
หนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ
ปล่อยโทรศัพท์ ไอ้โทรศัพท์ โทรศัพท์เข้าเมื่อกี้